นานาชาติเนี่ยของลาดกระบังเนี่ยรับ 25 คนให้เกรดเฉลี่ยเนี่ย 2.5 ขึ้นไป จริงๆแล้วพี่ว่าเปิดกว้างมากเลยเขาเปิดรับทั้ง GED ทั้งระบบของ US System เนี่ย IGCSE อยู่จะจบจากอะไรในการสอบเทียบต่างประเทศเนี่ยก็ยื่นได้เนาะแต่คราวนี้ที่พี่จะโฟกัสของเราเนี่ยสำหรับผู้ที่เคยรับทุน AFS เป็นแลกเปลี่ยน 1 ปีเนี่ยเราก็แค่เอาเกรดเฉลี่ยคือใกล้เคียงกับในรูปแบบของภาควิชาธรรมดา พี่ว่าเรามาโฟกัสเป้าประสงค์ในการสมัครเข้าหลักสูตร ความยาวครึ่งหน้ากระดาษ A4 อันนี้ครึ่งหน้ากระดาษนะไม่ต้องเขียนเยอะ จะเขียนเป็นภาษาไทยก็ได้หรือว่าภาษาอังกฤษก็ได้ คิดว่าไม่เป็นปัญหา แผ่นที่ 2 ถึงแผ่นที่ 5 ก็คืออีก 4 งานต่อไปเนี่ยเขาต้องการความสามารถและความถนัดที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่น สะท้อนถึงโมดูลทั้ง 4 ของหลักสูตร ให้เลือกอธิบายอย่างน้อย 1 โมดูลความถนัด คราวนี้เรามาสู่สาขาวิชาหลักสูตรนานาชาติสถาปัตยกรรมเนาะลาดกระบังเนี่ยเราจะใช้วุฒิวทบหรือวิทยาศาสตร์บัณฑิต หลายคนกังวลว่าไม่ใช่วุฒิสถบไม่ต้องกลัววทบใช้ได้ แต่ว่าจะมีเงื่อนไขบางเงื่อนไขเท่านั้นเอง หลักสูตรนานาชาติเนี่ยของลาดกระบังเนี่ยรับ 25 คนให้เกรดเฉลี่ยเนี่ย 2.5 ขึ้นไป จริงๆแล้วพี่ว่าเปิดกว้างมากเลยเขาเปิดรับทั้ง GED ทั้งระบบของ US System เนี่ย IGCSE อยู่จะจบจากอะไรในการสอบเทียบต่างประเทศเนี่ยก็ยื่นได้เนาะแต่คราวนี้ที่พี่จะโฟกัสของเราเนี่ยสำหรับผู้ที่เคยรับทุน AFS เป็นแลกเปลี่ยน 1 ปีเนี่ยเราก็แค่เอาเกรดเฉลี่ยคือใกล้เคียงกับในรูปแบบของภาควิชาธรรมดา พี่ว่าเรามาโฟกัสกันที่ตัว portfolio ของตัวนานาชาติกันดีกว่า ว่ามันจะต้องมีการทำอะไรยังไงบ้าง จริงๆ ตลาดนานาชาติเป็นตลาดที่เด็กที่จบนานาชาติหลายๆคนเนี่ยเขาอยากเรียนสถาปัตย์แต่ในเมืองไทยเนี่ยมันมีสถาปัตย์ที่เป็นอินเตอร์อยู่จริงๆเนี่ยมันไม่ค่อยเยอะจุฬาก็มีแต่ว่าก็จะเป็นหลักสูตรของศิลปกรรม ก็จะเรียน construction น้อยๆหน่อยที่จะมีจังๆเลยก็อยู่ที่พระจอมเกล้าธนบุรีหรือบางมด อันนั้นจะเป็นสทบเรียน 5 ปีเลย คราวนี้ลาดกระบังก็เปิดขึ้นมาบ้าง การทำ portfolio เข้าตัวเตอร์ของลาดกระบังเขาบอกว่าทุกอย่างที่เราทำใน portfolio เนี่ยเราจะต้องทำอยู่ในกระดาษขนาด A4 ประกอบด้วยอย่างแรกที่เขาต้องการก็คือ statement of purpose เหมือนเดิม ก็คือเป้าประสงค์การสมัครเข้าศึกษา ให้ผู้สมัครพิมพ์แบบฟอร์มแนบท้าย พี่พูดหลักสูตรอินเตอร์แต่พี่พูดเป็นภาษาไทย เพราะว่าหมายหรือกำหนดการที่ออกมามันเป็นภาษาไทย เพราะฉะนั้นการพูดภาษาไทยเนี่ยมันน่าจะสะท้อนให้เห็นชัดเจนว่ามันถูกต้องตามโจทย์ที่เขากำหนดให้เนาะไว้ถ้ามันเป็นแบบฟอร์มภาษาอังกฤษพี่จะพูดเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งให้ เป้าประสงค์ในการสมัครเข้าหลักสูตร ความยาวครึ่งหน้ากระดาษ A4 อันนี้ครึ่งหน้ากระดาษนะไม่ต้องเขียนเยอะ จะเขียนเป็นภาษาไทยก็ได้หรือว่าภาษาอังกฤษก็ได้ คิดว่าไม่เป็นปัญหา แผ่นที่ 2 ถึงแผ่นที่ 5 ก็คืออีก 4 งานต่อไปเนี่ยเขาต้องการความสามารถและความถนัดที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่น สะท้อนถึงโมดูลทั้ง 4 ของหลักสูตร ให้เลือกอธิบายอย่างน้อย 1 โมดูลความถนัดผู้สมัคร โมดูลในที่นี้ก็คือเรามีความถนัดในรูปแบบของทักษะต่างๆ เขาอยากเห็น 4 ทักษะที่เรามีอะไรบ้างเนาะให้ผู้สมัครสร้างผลงานไม่ว่าจะเป็นรูปถ่าย รูปถ่ายนี่ก็เป็น 1 โมดูลแล้วนะ วาดมือเทคนิคต่างๆ ในการสะท้อนความเป็นศตวรรษที่ 21 ถ่ายทอดลงในกระดาษ A4 เพื่อแสดงความเป็นตัวตนของผู้สมัครให้ได้มากที่สุด สามารถใช้พื้นที่ของกระดาษได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง บางทีถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนถ่ายภาพเก่ง เราจะถ่ายภาพออกมาเพื่อสะท้อนไอ้นี่ก็ได้ วาดมือในที่นี้ไม่ได้วาดมือของเรา แต่วาดมือในที่นี้ก็คือใช้มือถ่ายทอด แต่คิดว่าเขาให้เอาภาพถ่ายกับวาดมือ จริง ๆ เทคนิคต่างๆ ที่สะท้อนเนี่ยที่คิดว่าเขาเปิดกว้างเราสามารถใช้ทักษะทางคอมพิวเตอร์ได้อยู่เหมือนกันศตวรรษที่ 21 ก็คือในความคิดของเราเนี่ยในอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าเรารู้สึกว่าแง่มุมหรือว่าสิ่งที่เราอยากให้เกิดในอนาคต มันคือเขาอยากรู้ว่าเด็กคนหนึ่งมันจินตนาการสำหรับสถาปัตยกรรมบ้านเมืองนี้ แต่ขอให้พุ่งไปที่วิถีชีวิต พี่ไม่ได้บอกว่าการจะเข้าสถาปัตยกรรมเนี่ยเราต้องทำโจทย์ทุกโจทย์แล้วพุ่งไปสู่ตึก พุ่งไปสู่อาคารโอเค อันนั้นอ่ะใช่ แต่ว่าไม่จำเป็นขนาดนั้น เราพุ่งไปสู่วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของเขา เพราะจริงๆ การออกแบบสถาปัตยกรรมความหมายของมันที่ชัดเจนอ่ะเราไม่ได้พุ่งไปที่ตัวสถาปัตยกรรมเท่านั้น เราไม่ได้สักแต่ว่าเราจะออกแบบสถาปัตยกรรม แต่เรากำลังจะออกแบบวิถีชีวิต เพราะฉะนั้นเรามาสู่ต้นตอเราต้องตอบให้ได้ว่าวิถีชีวิตของมนุษย์ต่างๆ ในอนาคตที่เรามองเห็นน่ะที่เราเนี่ยรู้สึกน่ะวิถีชีวิตเป็นยังไง เราคิดว่าสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทำให้ชีวิตมันสบาย มันจะไปไง เพราะฉะนั้นบ้านเมืองหรือของใช้หรือตัวสถาปัตยกรรมมันถึงจะสะท้อนความเป็นมนุษย์ เพราะถ้าสถาปัตย์ไม่สะท้อนความเป็นมนุษย์ก็ไม่มีความหมายก็คือแค่ประติมากรรมที่ทำลงมาสถาปัตยกรรมที่ดีต้องมีชีวิตและสะท้อน เราก็สามารถ present ออกมาได้ในรูปแบบของจะถ่ายภาพก็ได้ จะวาดมือออกมาเป็น perspective จะทำเป็นโปรเจกต์ก็ได้ 4 แผ่นเนาะนี่แหละคือ 5 ชิ้นงานของตัวการส่งอินเตอร์ก็คือชิ้นแรกก็คือ statement of purpose 2 3 4เนี่ยเราสามารถมีดีไซน์ก็ได้ ราชวังหรืออะไรที่แสดงถึงทักษะเราต่างๆ จะเป็นภาพ perspective ที่เป็น marker ก็ได้ จะเป็น creative ตัดโมเดล แล้วอันสุดท้ายก็คือเราจะแสดงอนาคตเราจะดีไซน์ออกมาเป็น sketch design ออกมาก็ได้ มันจะสรุปอยู่ใน 5 ใบที่เป็น 5 ใบคุณภาพเลย คราวนี้มาสู่ว่าพอเราจบไอตัว portfolio ที่เป็น A4 5 ใบแล้วเนี่ยมาสู่ตัวความสามารถพิเศษหรือมันจะมีเปอร์เซ็นต์ของคะแนนค่าถ่วงน้ำหนักนิดนึง ถ้าเราเป็นคนที่ประกวดแบบเคยทำกิจกรรมเคยได้ไปแข่งขันอะไรใส่มาให้หมดเอาที่มันดูมีความหมาย หรือว่าความสามารถพิเศษนี้ถ้าเราไม่ได้ไปประกวดแข่งขัน พี่ว่าความสามารถพิเศษที่ดีที่สุดก็คือไปเข้าสอบภาษาอังกฤษแต่จริงๆแอบงงเหมือนกันเพราะว่าจบอินเตอร์ก็ต้องสอบภาษาอังกฤษด้วยเหรอ <laughs> เพราะเราจบอินเตอร์มาอยู่แล้ว แต่ก็ไม่แน่หลักสูตรนานาชาติของลาดกระบัง มันอาจจะมีเด็กไทยเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาคงอยากจะกรองอีกชั้นหนึ่งว่าภาษาอังกฤษของ you ไม่มีปัญหานะไม่ใช่ว่า you สอบ GED ผ่านปุ๊บ แต่จริงๆแล้วภาษาอังกฤษ you อาจจะไม่ได้ตามที่ you ต้องการโอเคเขาก็จะมีเงื่อนไขว่าโอเคมี CU TEP ต้องไม่ต่ำกว่า 80 คะแนน TOEIC เนี่ยไม่ต่ำกว่า 500 คะแนน TOEFL เนี่ยมันจะแบ่งเป็น TOEFL Paper กับ Computer Based Test หรือ CBT ถ้าเป็น Paper เนี่ยไม่ต่ำกว่า 550 สูงเหมือนกันเนาะส่วน Computer Based Test เนี่ยไม่ต่ำกว่า 213 สูงเหมือนกัน คราวนี้เนี่ย TOEFL จะมีอีกตัวหนึ่งที่พี่ว่ายากสุดแล้ว เขาเรียกว่า IBT หรือ Internet Based Test เนี่ยอยู่ที่ 79 นี่สูงใช้ได้เลยนะ ส่วน IELTS เนี่ยคะแนนไม่ต่ำกว่า 6 พี่ว่าถ้าสอบเนี่ยเลือกสอบ IELTS ง่ายสุดแล้ว ถ้าไป TOEFL IBT เนี่ยยากกว่า คราวนี้เนี่ยมันมีตัวที่ค่อนข้างง่ายและค่อนข้างเป็นมาตรฐานเลย แนะนำให้สอบ SAT ตัว SAT เนี่ยมันจะแบ่งเป็น 2 แบบก็คือ SAT เลขกับตัวภาษาอังกฤษเนาะคราวนี้เรามาโฟกัสที่ตัวภาษาอังกฤษ SAT ภาษาอังกฤษเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า 450 คะแนน มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็น option ทางเลือกเหมือนกัน มันเป็นการสอบภาษาอังกฤษที่ทางมหาลัยลาดกระบังเนี่ยเขาจัดขึ้นมาเขาเรียกว่า kmitl.tep คล้ายๆ CU TEP ก็คือในระดับ B2 ขึ้นไปโอเค ถ้ามันมีผลคะแนนของตัววิชาการหรือ SAT SAT ที่พี่บอกว่ามันจะมีภาษาอังกฤษกับมีเลขเนาะถ้าเป็นเลขก็คือเขาเอาไม่ต่ำกว่า 570 คะแนนขึ้นไป คราวนี้มันจะมีอีกอันหนึ่งที่เป็นแบบทดสอบเลขก็คือ CUAT CUAAT ไปสอบก็ได้ เขาเอาไม่ต่ำกว่า 550 คะแนน หรือว่าอยู่จะไป Mathematics on NCEA หรือ New Zealand มันเป็นแบบทดสอบอีกอย่างหนึ่งนะ หรือว่าถ้าเราไม่ได้สอบภาษา ไม่ได้สอบเลข ไม่ได้สอบอะไรพวกนี้แต่จริงๆเราสามารถไปสอบพวก Another International เนี่ย พวก test ต่างๆ ที่มันเป็นมาตรฐานอย่างพวกนี้ได้ มันอาจจะมีพวก GMAT หรืออะไรพวกนี้แต่ย้ำว่าสอบ CUAT ง่ายสุด อันอื่นยาก พี่ไม่แน่ใจเรื่อง Mathematics on NCEA เพราะว่ายังไม่เคยสอบเนาะ พี่ว่าถ้าเป็นพี่พี่จะเลือกสอบ CUAT ไม่ก็ SAT ซึ่งผ่านง่าย เป็นพี่พี่จะจบด้วย SAT เลย SAT เลขกับ SAT อังกฤษสำหรับเด็กอินเตอร์เนาะ ความสามารถพิเศษ แต่อันเนี้ยพี่คิดว่าไม่ค่อยน่าจะมีเท่าไหร่ ถ้ามียากมากก็คือเราเป็นตัวแทนทางวิชาการทางคณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ เคมี ชีวะ ดาราศาสตร์ หรือว่าคอมพิวเตอร์ โอลิมปิก คำถามคือมันมีเด็กพวกนี้จริงๆเหรอที่อยากจะเข้าคณะสถาปัตย์มีในประสบการณ์การสอนของพี่มีเด็กฟิสิกส์โอลิมปิกอะไรพวกเนี้ยเขาก็เข้าสถาปัตย์เหมือนกัน บางคนทะเลาะกับพ่อแม่เลยด้วยซ้ำพ่อแม่อยากให้เป็นหมอทำไมเก่งฟิสิกส์ขนาดนี้ถึงมาเป็นอันนี้ก็แล้วแต่น้องเนาะแต่น้อยมาก แล้วก็ถ้าเรามีผลงานสิ่งประดิษฐ์หรือรางวัลก็ยื่นได้โอเค คราวนี้เนี่ยพี่อธิบายถึงวิธีการถ่วงคะแนน วิธีการวัดค่าน้ำหนัก คือเราต้องจริงจังมากกับการวัดค่าน้ำหนักของแต่ละอัน การวัดค่าน้ำหนักของรอบ portfolio ของอินเตอร์ลาดกระบังเนี่ยตัวขั้นตอนแรกเลยที่เราส่งเข้าไปอ่ะเขาจะนับ GPAX เนี่ยเป็น 20% ของจาก 100 นะเขาจะเริ่มต้นจาก 2.5 แสดงว่าอยู่ได้ 2.5 อยู่ได้ 0%ถ้าอยู่ได้ 4.0 อยู่ได้ 20%เพราะฉะนั้นถ้าเกรดเฉลี่ยเราได้ 4.00 แล้วอีกคนหนึ่งได้ 2.5 อีกคนหนึ่งจะแพ้อีกคนหนึ่งทันที 20%ก่อนที่จะเริ่มต้นทำอะไรทั้งสิ้น แล้วจากนั้นผลงานของ portfolio เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 70% ของค่าน้ำหนัก และก็ความสามารถพิเศษอื่นๆเนี่ย skill ที่สอบมันจะอยู่ที่ 10%แนะนำให้สอบแล้วก็ยื่นไปด้วย เพราะว่ามันจะได้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนาะหลังจากที่เขาวัดในตัวเริ่มต้นเนี่ยวัดเสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนที่ 2 ก็คือเขาจะเริ่มเอา portfolio วันสัมภาษณ์เขาจะวัดอีกทีหนึ่งว่าแฟ้มของ portfolio เขาจะเอามาดูว่าไอ้ที่ 70%ที่ถ่วงเนี่ยพอเอามา present ในของจริงแล้วเนี่ยมันได้เท่าไหร่ อันนี้คือ 25%แต่วันสัมภาษณ์ที่เขาซีเรียสจริงๆ ก็คือวันที่เราพูดสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษซ้อมสัมภาษณ์ดีๆนะ แนะนำให้ซ้อมสัมภาษณ์ลองเป็นภาษาอังกฤษดูเพราะเราเข้าอินเตอร์เนาะเดี๋ยวพี่จะมีคลิปที่พี่จะรวบรวมเทคนิคในการพูดสัมภาษณ์ให้อีกทีหนึ่งโอเค แต่การสัมภาษณ์เนี่ยมันกินค่าน้ำหนักถึง 75%โอเคเราก็ต้องดูค่าน้ำหนักตัวนี้ แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับการสอบตัวนี้ให้ดีๆ เรามาสู่วันที่ส่ง portfolio ของตัวอินเตอร์ของลาดกระบังมันจะต่างกัน ถ้าเป็นภาคธรรมดาเราจะส่งในวันที่ 25 วันสุดท้ายเนาะที่เราติดสแตมป์ EMS แต่ว่าถ้าเป็นของ International เนี่ยเขาจะเปิดให้ส่งผลงาน portfolio หรือเอกสารรูปอื่น ในรูปแบบของ PDF แล้วก็ส่งไปใน aidt.arkmitl@gmail.com เนาะในวันที่ 1 พฤศจิกาถึงวันที่ 15 มกราคม 2565 แสดงว่ามีโอกาสส่งได้ถึงวันที่ 15 มกรามันจะ extend ออกไปในระดับหนึ่งโอเค แล้วจากนั้นเขาจะประกาศผลส่งในรูปแบบของไฟล์ PDF มันไม่เหมือนกับพวกภาควิชาธรรมดา ทำไมภาควิชาธรรมดาถึงไม่ให้ส่ง PDF เพราะเขาอยากเห็นงานที่เป็นของจริงไม่ใช่ Copy แต่เนี่ยโอเคอินเตอร์เขาอนุญาตให้ส่งเป็น PDF ได้ เพราะว่าเนื่องจากมันอาจจะมีคนที่อยู่เมืองนอก เขาต้องการที่จะสมัคร apply เข้ามา งานที่มันเป็นงานของเราจริง ๆ เขาจะให้เราเอาไปในวันสัมภาษณ์ก็คือวันที่ 22 มกราวันที่ 19 มกราเขาจะประกาศก่อนว่าใครมีสิทธิ์ใครที่ portfolio ดูแล้วก็โอเค หรือผ่านเงื่อนไขต่างๆ แล้วเขาจะนัดสัมภาษณ์วันที่ 22 มกราพี่คิดว่าถ้าเงื่อนไขทุกอย่างผ่าน น่าจะได้เข้าสัมภาษณ์ทุกๆ คน แล้วก็ลองไปสัมภาษณ์วันสัมภาษณ์อย่าลืม portfolio ของจริงที่เราทำไปด้วยเนาะวันที่ 28 มกราแล้วก็เข้า Clearing House หลักสูตรนานาชาติเป็นหลักสูตรใหม่ เป็นหลักสูตรที่รุ่นพี่รุ่นน้องอาจจะน้อยนิดนึง แต่พี่ว่าสนุกมันเป็นรุ่นสร้างก็ลองเข้าไปดู พี่ว่าความเป็นลาดกระบังเขามีรุ่นพี่รุ่นน้องมาอย่างยาวนาน แล้วการที่มันมีภาควิชานี้มา มันก็น่าจะเป็นสีสันที่น่าสนุกไม่น้อยโอเค ก็ขอให้น้องทุกคนโชคดีกับการทำ portfolio ครับ